โรคความดันโลหิตสูงนะคะ ถือว่าเป็นโรคที่เราหยิบขึ้นมาพูดถึงบ่อยๆนะคะ เพื่อทำให้หลายๆคนรู้เท่าทันสำหรับโรคนี้นะคะ และโรคนี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงตามมาอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจล้มเหลวหรือว่าอัมพาตนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะวุ้นเลยมาที่โรงพยาบาล Vejthani เพื่อมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องนี้กันค่ะ ช่วง108สุขภาพ 37 องศา และตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับนายแพทย์เทิดศักดิ์เชิดชูนะคะ ซึ่งเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถามคุณหมอก่อนเลยนะคะว่าสำหรับโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมักจะเกิดกับผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากอย่างต่อเนื่องเลย สาเหตุเกิดจากอะไรคะ
โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็จะเป็นโรคที่สามารถพบได้โดยมีอายุเป็นส่วนเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพบว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยความดันเราก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ โอกาสที่พบความดันโลหิตสูงในคนสูงอายุก็จะมากกว่าคนที่มีอายุน้อยครับ
ค่ะ และสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะอะค่ะ
ก็เหมือนกันครับ เวลาที่เรามีภาวะอ้วน หรือมีภาวะน้ำหนักตัวเกิน พวกนี้เนี่ยก็มันก็จะทำให้เขาเรียกว่าแรงต้านทานของเส้นเลือดที่มันอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันสูงขึ้น แรงดันหรือความดันที่จะต้องใช้ในการส่งเลือดไปให้เลี้ยงส่วนต่างๆของในร่างกายเนี่ยมันก็จะต้องสูงมากขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความดันโลหิตสูงมากขึ้นครับ
ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นภัยเงียบที่เกิดกับเราโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะ เราจะมีวิธีการสังเกตอาการเบื้องต้นยังไงว่าอาจจะมีความเสี่ยงเป็นโรคนี้
ที่ใช้คำว่าภัยเงียบนี่ถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมากกว่า 90% ของคนที่เป็นโรคนี้เนี่ย 2-3 ปีแรกมักจะไม่มีอาการเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะอยู่กับภาวะความดันโลหิตสูงมา 2-3 ปีโดยที่เราไม่ทราบเลย
ค่ะ
ตราบใดก็ตามที่ความดันเราเริ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ หรือมีภาวะแทรกซ้อน ของความดันโลหิตสูงเกิดมากขึ้นเนี่ย เช่นเราเริ่มปวดศีรษะบ่อยๆ เวียนศีรษะบ่อยๆ เราก็อาจจะสังเกตว่าเราควรจะต้องไปวัดความดัน หรือบางคนพอรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยก็จะพบว่าปวดศีรษะอย่างหนัก แล้วก็พบว่ามีเส้นเลือดในสมองแตกถึงจะพบว่ามีความดันโลหิตสูงครับ
แล้วสำหรับภาวะแทรกซ้อนล่ะคะที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อเป็นโรคความดันโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือด เพราะฉะนั้นทุกที่ในร่างกายที่เส้นเลือดไปถึง ก็สามารถทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากความดันโลหิตสูงได้ เช่น ตั้งแต่เส้นเลือดในสมอง มีภาวะเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตก มีภาวะเส้นเลือดที่ตามีการเปลี่ยนแปลง มีภาวะหลอดเลือดที่หัวใจทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือมีภาวะหัวใจโต
ค่ะ
มีภาวะของโรคไต หรือมีภาวะของเส้นเลือดที่แขนขาเกิดการแข็งตัวมากขึ้นครับ
ทีนี้คนไข้ต้องมีอาการแบบไหนคะถึงควรจะรีบมาพบแพทย์เลย
ถ้าเรามีอาการปวดศีรษะหรือเวียนหัวบ่อยๆ ก็ควรจะตรวจวัดความดันดู หากเราพบว่าความดันเริ่มมีความดันโลหิตสูง เช่นมากกว่า 140/90 ก็ถือได้ว่าวินิจฉัยว่าเริ่มมีความดันโลหิตสูง ก็ควรจะมา พบแพทย์เพื่อหากให้คำแนะนำในการรักษาครับ
อย่างนี้ทางการแพทย์นะคะจะมีวิธีการตรวจวินิจฉัยยังไงบ้างคะสำหรับคนไข้ที่อยากจะมาตรวจโรคนี้
ส่วนใหญ่โรคนี้ทำได้ง่ายๆ ก็คือในการตรวจวัดความดัน สมัยนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความดันที่มีขายตามท้องตลาดเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแต่ว่าวิธีการที่เหมาะสมเนี่ยคือจะต้องวัดให้ถูกต้องขนาดของตัวที่วัดความดันเนี่ยจะต้องมีขนาดที่มันเหมาะสมกับแขนของเรา ตอนก่อนวัดเนี่ยเราจะต้องไม่ดื่มเหล้าหรือว่าไม่สูบบุหรี่เป็นเวลามากกว่า 30 นาที จะต้องนั่งพัก 5-10 นาทีก่อนที่จะมีการตรวจวัดครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็จะพบว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยมันสามารถขึ้นขึ้นลงลงได้ตลอดเวลา บางคนก็วัดความดัน 120 30 สักพักหนึ่งมาวัดซ้ำความดันก็อาจจะสูงขึ้นหรือต่ำลง พวกนี้เนี่ยเขาพบว่ามันมีความดันที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ซึ่งมันก็จะมีอุปกรณ์อันนึงที่เราเรียกว่าเป็นเครื่องตรวจวัดความดันที่สามารถกลับไปตรวจวัดที่บ้านได้ หรือที่เรียกว่า ambulatory blood pressure มันจะเป็นเครื่องมือที่ติดตัวกับตัวเรา เวลาที่เรามาโรงพยาบาลคุณหมออาจจะให้เครื่องนี้ไปติดไว้กับตัวเรา 24 ชั่วโมง มันก็จะมีการวัดบันทึกความดันของเราตลอดเป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมง แล้วเราก็เอาเครื่องนี้กลับมาที่โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลก็จะมีการตรวจเช็คว่าความดันของเราตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยมันสูงขึ้นหรือต่ำลงเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลา เช่น ช่วงเช้ากลางวันเย็นหรือกลางคืน หรือช่วงที่เรามีกิจวัตรประจำวันพวกนี้มันก็จะสามารถทำให้เราเป็นการยืนยันได้ว่าเรามีความดันโลหิตสูงที่แน่นอนครับ
ค่ะ อย่างนี้นะคะอาการแบบไหนควรตรวจด้วยวิธีนี้คะ
เราจะพบว่ามีคนไข้ส่วนหนึ่งเวลาอยู่บ้านความดันปกติ ทุกครั้งที่มาโรงพยาบาลความดันสูง
ค่ะ
พวกนี้เราเรียกว่า white coat hypertension
ค่ะ
ภาวะพวกนี้เนี่ยเราสามารถยืนยันได้ว่ามีความดันโลหิตสูงโดยการใช้เครื่องมือนี้ครับ
นี่เราก็รู้ถึงวิธีการตรวจไปแล้วมาถึงวิธีการรักษาบ้างที่จะทำให้หายเนี่ยนะคะคุณหมอมีวิธียังไงบ้างคะ
การวิธีการรักษาแล้วก็มีวิธีการรักษาทั้งใช้ยาและไม่ใช้ยา
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยจากการไม่ใช้ยาก่อนก็คือพยายามอย่าเครียด
ค่ะ
ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องของการทานอาหารแล้วก็ไม่ควรจะทานอาหารที่มันมีเกลือเป็นส่วนผสมเยอะ พยายามลดน้ำหนัก ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่
ค่ะ ค่ะ
หากว่าวิธีการเหล่านี้เราลองแล้วยังไม่
ยังไม่ดีขึ้นค่ะ
ได้ผล เราก็สามารถวิธีเริ่มการรักษาด้วยวิธีการใช้ยาครับ
โรคความดันโลหิตสูงนะคะถือว่าเป็นภัยเงียบนะคะที่เกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัวเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับภัยร้ายต่างๆแล้วก็โรคร้ายต่างๆด้วยนะคะทางที่ดีคุณผู้ชมนะคะก็ควรจะตรวจเช็คร่างกายนะคะว่ามีความเสี่ยงเป็นโรคนี้หรือเปล่าจะได้รักษาอย่างทันท่วงทีค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนายแพทย์เทิดศักดิ์เชิดชูนะคะอายุรแพทย์โรคหัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาล Vejthani ที่มาให้คำแนะนำกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Vejthani มาตรฐาน JCI โทร 027340000